Division. Uh, they are our host today who, who organize this event. So from, uh, from, from, from the department and then uh, Association of Pathum Thani under if you have any question that have for you from, from Bangladesh to uh, our event
ประชากรทั้งสิ้น
in the province.
ครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ
Uh, for the formal labor, around like four to five formal labor, and they are uh, today from uh, each this
เรียกเรียนเชิญกลุ่มแรงงานนอกระบบ
เกษมสันเกษมสัน
ในส่วนของหน่วยงานก่อนนะครับคือหน่วยงานที่สังกัดอยู่ก็คือถามว่ายากไหมกับการดูแล ยี่สิบเอ็ด
To the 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 provincial level.
ประเทศไทยเราก็เลยจัดกลุ่มแรงงานนอกระบบนะครับ
ยินดีต้อนรับก่อนนะคะ ดิฉันยุวดีบำรุงบุตรค่ะ เป็นประธานชมรมแรงงานนอกระบบจังหวัดปทุมธานีเข้ามานะคะ เราจะเห็นขนมไทยขนมนะคะมาช่วยเราคิดว่าจะทำยังไงที่จะดึงอัตลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานี วันนี้ก็เลยมีเมี่ยงดอกบัวในการที่จะต้อนรับแขกในวันนี้
So how to make the product in your
เป็นเบรกได้สวยงาม แล้วเราก็จะเอาแต่ละอาชีพ
So for this Thai dessert, actually they are
ทำเป็นรูปผลไม้ทำเป็นรูปผลไม้ไทย ทั่วไป แต่พอมีคนสนใจมากขึ้น เมื่อเมื่อทำได้ครั้งแรก
Many kind of bags here.
เสร็จแล้วได้อัตลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานีพอเราทำอันนี้เขาเรียกว่าดอกแก้ว พอเราทำเสร็จแล้วเราไว้นวดมือแล้วก็ทอ ทำไมถึงต้องแช่น้ำก่อนฝุ่นมันเยอะมาก
อ๋อ
มันไม่ค่อย เสร็จแล้วพอพอเราพอ
ครับสวัสดีครับ ชื่อเกษมสันต์ เจริญครับตำแหน่งผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสดีนะครับในการที่จะมาร่วมกิจกรรมกับชมรมแรงงานนอกระบบจังหวัดปทุมธานีครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมนะครับที่วันนี้เราจะพยายามที่จะทำให้เกิดบทบาทนะครับแล้วก็ความเชื่อมโยงในเรื่องของชมรมแรงงานนอกระบบที่จะทำให้เกิดอาชีพเกิดรายได้นะครับให้กับชุมชนและสมาชิกอย่างไรครับผมก็อยากนำเรียนนะครับว่าชมรมแรงงานนอกระบบก็เป็นชมรมที่อยู่ภายใต้การส่งเสริมของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับซึ่งก็ถ่ายทอดมาในระดับพื้นที่นะครับซึ่งทั้งหมดนะครับก็คงจะขาดไม่ได้โดยเฉพาะท่านประธานชมรมแรงงานนอกระบบนะครับที่จะมีบทบาทสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งนะครับเกิดรายได้นะครับเกิดความมั่นคงในการประกอบอาชีพให้กับสมาชิกทุกกลุ่มนะครับโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็จะขออนุญาตนำเอาภารกิจของกรมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเกิดสุขภาพอนามัยที่ดีนะครับแล้วก็มีสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับที่เหมาะสมนะครับอันที่จะทำให้เกิดการลด รายจ่ายนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัยนะครับของคนทำงานนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นการเติมเพื่อให้เกิดรายได้นะครับ โดยเฉพาะในการที่วันนี้นะครับ อยากจะพาคณะโดยเฉพาะผู้นำแห่งความเชี่ยวชาญของต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็มีจากประเทศบังกลาเทศนะครับ ที่อยากจะมาศึกษานะครับ อยากจะมานำเอาประสบการณ์นะครับของชมรมแรงงานนอกระบบที่นี่นะครับ เพื่อที่จะนำไปศึกษาแล้วก็ถ่ายทอดต่อนำไปปรับใช้ต่อที่ประเทศบังกลาเทศครับ
ครับผมโสพลปราบนรงค์นะครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับในส่วนของคณะจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับที่จะพาในส่วนของ สถาบัน เอ ไอ ที นะครับคณะของสถาบัน เอ ไอ ที มาศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องของความเข้มแข็งนะครับกิจกรรมการรวมตัวของ แรงงานนอกระบบ นะครับในจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่นี่นะครับก็มีท่านดรยุดีนะครับเป็นผู้นำในเรื่องของแรงงานนอกระบบ ในการที่จะจัดกิจกรรมแล้วก็จะนำเสนอในเรื่องกิจกรรมและก็การรวมตัวในส่วนของแรงงานนอกระบบของจังหวัดปทุมธานีครับ